เราเสร็จกันหมดแล้ว เอาสิบห้า ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ Good morning ด้วย เออมันเป็น morning อยู่เพราะว่ามันยังไม่เที่ยง โอเค ไป แทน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  สวัสดีค่ะ อันนี้คือ ผู้ร่วมชะตาในวันนี้กับเรานะคะ
ไม่ต้องห่วงนะกูจะไม่หันไปเพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้าไงล่ะ
เรายังไม่ได้กินข้าวเช้ามาแล้วค่ะ จงทำมันต้องเดินด้วยท้องเชื่อเรา
ติดลิขสิทธิ์เพลงวันนี้
ทักทายเพื่อนๆนะคนนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เย็นสุดยอดหนาว
หนาวมากเลยอะ
ต้องใส่แขนยาวเลยเนี่ย
โอ้โคตรหนาวเลย ทางที่จะไปบ้านศิลปินนะคะ
จะบอกเลยว่าน่าเช่ารถแบบนี้ไม่ได้สงกรานต์เนาะ ใช่กูขับให้
ก็จะเห็นป้าย Artist House นะคะ ให้เดินไปทางขวา
ไอ้ปูนไม่กลัวกลัวจะพลาด
ทุกคนอัดกันอยู่
เสียงเสียงชีวิตกันไปนิดนึงเนาะ ดูเสียงชีวิตกันไปนิดนึงเหรอ
ใช่ สรุปเราเลือกว่าจะทำกำไลนะคะ ก็นี่ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปเลือกลูกปัดมาร้อยกัน โอเคทุกคน กว่าเราจะเลือกสรรสร้อยข้อมือของเราได้นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแล้วก็เหงื่อแตกเยอะมาก รู้สึกว่าร้อนไม่ไหว อันนี้คือ ที่เราเลือกมา แต่ก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหัวศิลป์อะไรขนาดนั้น
อืม น่าจะต้องเอาออกสักประมาณสี่เม็ดอะไรอย่างเงี้ยไหมครับไปเลือกออกก่อนได้นะครับผมว่าอยากเอาออกอันไหน
ได้ค่ะ
โอเค
ใส่หลุมเดิมพอเสร็จแล้วก็มามัดตรงนี้
ประมาณนี้โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอวอันนี้คือของเราเอง ออกมาแบบเดี๋ยวน่ารักเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ พี่พนักงานใจดีมากเลยนะคะ เป็นพาสเทลมาก
สุดๆ
ของแบบสวยมาก
สุด
ทุกคนตั้งใจทำกันมากเลย ทำไมเราเสร็จคนแรกเลยนะ
ๆเออ ร้อน
ร้อนมากนะตอนนี้
ผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็แวะดูเราอ่ะไม่รู้สึกว่าเหมือนว่าไม่เหมือนไม่เหมือนลิงก็เหมือนลิงหุ้ยอะมึง แบบเขาขับไปผ่านมาก็ต้องแวะดูอ่ะ
มานั่งริมน้ำด้วยนะ ขนมไทยที่ไม่ได้กินนานแล้วอร่อยอร่อย
item ที่ทุกคนควรมี
ร้อนมาก เราเสร็จกันหมดแล้วนะคะ นี่ของเราและของเพื่อน ตัดมาที่ของเพื่อนและของเรา โอเค ทุกคนรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร อันนี้เพื่อนทำเป็นสร้อยด้วยนะคะ โอ้โห ไปขายเลยไหมคะเนี่ย ขายได้เลยเนี่ยอย่างสวย โอเค ใช้เวลาทำไปทั้งหมด
ห้าชั่วโมง
หนึ่ง อืมห้าชั่วโมง <laughs> อยากเล่น
ให้ได้นั่งสงบเสงี่ยมเฉย
เราลองทำแบบโอมากาเสะดูไหม ไม่ไม่ไม่ป้อนป้อนใส่ปาก
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนอยากป้อนข้าวเรา
อ่า
เพื่อนกลัวเราหิวแหละ เพื่อนหวังดีสุดๆเลยนะคะทุกคน เอาสิบห้าค่ะ
เอาไหน
เอาอันนี้ค่ะ <laughs> กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มกล่องสุ่มยุคเก้าศูนย์
ใช่ใช่
กล่องสุ่ม วาย ทู เค
ว้าว
ปางเอาละ
ตื่นเต้นจัง
ข้างในมันคืออะไรบ้างก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้ ก็กล่องสุ่มไงเดี๋ยวไม่ถูกตำนานกล่องสุ่ม วางนี้ดีกว่า
วันนี้ เว้น
โชว์ เราก็มาไหว้พระกันต่อนะคะ
เห็น
ช่วงเวลา unboxing
เอ๊ะ
เราแจกของก่อนนะคะ นี่ของเบนนี่ของแบมนะ แล้วก็มีของเรา กล่องพวกนี้เราซื้อมาจากร้านในยุค เก้าสิบ นะ ไม่ได้ในยุคยุคนี้แต่แต่ว่าเป็นของที่ยุค เก้าสิบ
เราย้อนอดีตเหรอ
มึงเราย้อนอดีตไม่ได้
แต่ว่าของในกล่องอ่ะน่าจะเป็นของในยุค เก้าสิบ นะคะ ก็ซื้อมาคนละกล่องแล้วก็จะมา unboxing กันคนดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ไม่คาดหวังและผิดหวัง
จริง
ใช่สิบห้าบาท
ใช่ใช่ไม่คาดหวัง
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทเองนะ อย่างน้อยต้องได้ขนมบ้างแหละ
คือเปล่าหรอกคือคือเราอะคุยกับคุณป้าเจ้าของร้านเพลินแบบ
ให้จริงอ่ะ
คุยถูกคออ่ะชอบ
ใช่
ซื้อมันหมดเลยซื้อแบบซื้อไปหมดซื้อไปทั่วซื้อน้ำมาแล้วก็ยังไปซื้ออีกอยากกินชาเย็นอีก
ไม่ปราณีของ
ให้ดาวในนี้เลยสักสองอัน
อะไรวะ
ประมาณสองอัน
เอ้ย แต่ของของกูมันแบบว่า มันไม่ค่อยนี่นะ
ลองดูกล่องเปล่าเปล่ามึง
แบงค์ยี่สิบหรือเปล่า
กล่องเปล่าเปล่า
นี่แค่รู้สึกรู้สึกเองหรือเปล่าว่ามัน
เฮ้ย
อะไร
ว้าวมากเลยมึงลองเปิดไม่มาเปิดเปิด
เปิดนี้
เปิดเปิด
แบงค์ร้อยปะเนี่ย
อ่า
ขออนุญาตฉีก
ในความคิดเห็นของทุกคนเวลาเปิดกล่องมามันก็จะเป็นแบบว่าของอู้ฟู่ฟู่ฟ้า
ไม่ใช่กูคิดว่าจะเป็นแบบของเล่นหรือขนม
ขนม แหวนในแหวนห้าบาทอ่ะ
เออเออ
คือกล่องมันดูใหญ่มากเลยทุกคน
What is that? What's that? เฮ้ยแต่กูเจอของแบบถูกใจหนึ่งอัน แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็แบบ
เออ
อ่ะนายก่อนนายก่อนมานายก่อนนายก่อน
ได้ก่อน
คือของเรามีทั้งหมดสองชิ้นนะ เราเห็นอยู่
เออนี่ก็น่าจะสองชิ้น
มันคือ สติกเกอร์ สติกเกอร์เพิ่มพลังเพิ่มพลัง แล้วก็ แหวน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่แหวนน่ารัก
น่ารัก
นี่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 แหวนรูปมงกุฎ
น่ารักนะแกสรุปใส่ไม่ได้
เร็วบอยมาอยากรู้
เฮ้ย ทำไมดูอันยุยไอ้ใหญ่อ่ะ เอาไปต่อเลย
ต้องใช้ที่เป่าใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ใช้ปากใช้ปากเป่า
มันเหมาะมากฉันเป็นนักดนตรี
เอาปาก
ฉันได้กีตาร์เป็นของมีกีตาร์เป็นของตัวเองอายุยี่สิบสองมีกีตาร์เป็นของตัวเอง
นี่
อันนี้น่ารักมา
อุ้ยอันนี้น่าร
โอ้ยที่ติดผัม
ก
ก
ของจริงของ
นี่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 เอาไม่โฟกัสไม่โฟกัส ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้นกรรมการลุ้น นี่
ทุกคน สนุกนะกับกิฟอะ
คุ้มและสิบห้าบาท
ตามมึงตามมึง
ดูของกู
จริง
ดูฉันนะ
เฮ้
กำไร
ยเฮ้ยอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
น่ารักน่ารักใส่ได้ไหม ต้องใส่สี
เออ
แบบรวมกันได้
มาเอ้ยได้อยู่
น่ารักค่ะ
เฮ้ย สติกเกอร์คืออะไร มอเตอร์สปอร์ต
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักกีตาร์มีนะเว้ยตี
หัวใส่ไปเล่นตอนไหนอะ
ชอบเวอร์
เล่นในรถเหรอ
ไม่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 
มึงเกินไปเกินไปเกินไป
คงต้องลากันไปก่อนเพราะว่าวันนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกัน โอเคเบนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะกับสามสาว
สามสาวเขาขับเกิร์ล
สามหน่อ
สามหน่อใช่
สามสาวสามหน่อสามหน่อใช่ มีกันอยู่สามคนนะคะคบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วก็
มีมันเศร้าอ่ะ
จริงเศร้ามาก กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
โอ้ยจะแตก
ตบตบใส่กล้องมาเลย